สวัสดีครับ นี่คือช่อง เฮ็ดอย่างดี วันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Resident Evil The Final Chapter อวสานผีชีวะ ผลงานจากผู้กำกับ Paul W. S. Anderson โอเคไปฟังเรื่องย่อกันเลย โดยเรื่องราวในภาคนี้จะเล่าถึงเผ่าพันธุ์มนุษยชาติผู้เหลือรอดได้ดำเนินมาถึงปลายทางของการดำรงชีวิตอยู่ อลิส สาวผู้รอดชีวิตในจำนวนไม่มาก จึงเป็นความหวังเดียวที่จะต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ต่อไป แต่การเดินหน้าไม่ใช่ทางออกที่ดีนักสำหรับครั้งนี้เพราะเธอต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของหายนะ ณ เมืองแรคคูนซิตี้ เมื่อ The Umbrella Corporation กำลังรวบรวมกำลังพลเพื่อที่จะกำจัดมนุษยชาติผู้เหลือรอดคนสุดท้ายให้สิ้นซาก อลิสจึงต้องผนึกกำลังกับมิตรเก่าและสหายใหม่ เพื่อต่อสู้กับศึกสองด้านในสงครามครั้งสุดท้ายนี้ เพื่อการดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษยชาติครั้งยิ่งใหญ่นี้จะจบลงอย่างไร สามารถติดตามได้ใน Resident Evil The Final Chapter อวสานผีชีวะ และนี่ก็เป็นการเล่าเรื่องย่อนะครับ โอเค ไปฟังคำวิจารณ์กันเลย โดยรวมนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ สมกับเป็นภาคสุดท้ายนะครับ คือไหนๆก็ภาคสุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้ดีไปหน่อย ต้องทำให้ดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับภาคสุดท้าย หลังจากที่ออกทะเลไปหลายภาคแล้วนะครับ ก็ภาคนี้ก็พอจะเข้าฝั่งได้บ้างนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคก็ไปฟังข้อดีข้อเสียกันเลยดีกว่า ข้อดีของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องคือสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องไม่เอาถ่านเลยนะครับ คือมันดีแค่ภาค1กับภาค2ละมั่ง แล้วก็ที่เหลือก็เริ่มออกทะเลอย่างที่บอกนะครับ ก็ภาคนี้ก็ทำออกมาได้สมดุลไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกผิดหูผิดตาไป ถ้าเยอะเกินไป ถ้าน้อยเกินไปก็จะกลายเป็นแบบเดิมคือออกทะเลเนาะ ก็พอดีพอดีก็พอเข้าใจเนาะ โอเคไปฟังข้อดีข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือข้อดีข้อต่อไปก็คือความมันครับ แอคชั่น สุดยอดจริงๆหนังเรื่องนี้ คือตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ คือหนังเรื่องนี้ทำแอคชั่นออกมาได้มันหยดติ๋งมากนะครับ เป็นหนังซอมบี้เรื่องหนึ่งที่ดูแล้วมันนะครับ โอเค ก็ เรื่องต่อไปก็คือ CGI พัฒนาขึ้นจากภาคก่อนๆนะครับ คือหนังเรื่องนี้ CGI ยิ่งภาคมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันจะเน้น CGI เยอะขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นฉากดิบๆโหดๆมันก็จะเน้นให้นะครับ โอเคไปฟังข้อเสียกันเลย ข้อเสียก็คือมุมกล้องครับ มันอาจจะดูหมุนๆไปหน่อยเนาะ เพราะอยากให้มันแอคชั่นเนี่ย แต่มันหมุนมากเกินไปอ่ะ โอเคไปฟังอีกข้อหนึ่ง ก็คือ เรื่องตัวนักแสดงนะครับ อาจจะ ตกหล่นไปบางคนนะครับ อยากให้เพิ่มเติมบทมากกว่านี้ แต่นี่ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้ว ก็อย่าไปถือสาอะไรเลยเนาะ คะแนนก็อย่างที่เห็น DVD ครับ คะแนนประมาณ 8 ไปเลย ก็อย่าลืมไปเล่น Resident Evil เวอร์ชันเกมนะ ตอนนี้ภาค 7 ออกมาแล้ว และนี่ก็เป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์หนัง Resident Evil นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง H อย่างดีด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามได้เลย สำหรับวันนี้ บาย สวัสดีครับ